ก็ปีนี้
นี่
มีคุณชายครับ ก็เป็นการเรียกว่าพลิกบทบาทครั้งใหญ่ของตัวเอง
เออ อืม อืมอืมอืม
ก็เป็นครั้งแรกที่รับบทเป็น LGBTQ ครับ
LGBT อืมจากเออเรื่องนี้ถูกจับตาเยอะเหมือนกันใน
เฮ้ย ตัดสินใจนานมาก
ตัดสินใจนานไหมเอาจริงๆผมอยาก
หลายๆประเด็นเลย อืม
รับบทแบบนี้มานานแล้ว ผมรู้สึกว่ามันเป็นอีกบันไดขั้นหนึ่งสำหรับเราให้เราพิสูจน์ตัวเอง
จ้ะ อืมอืม
แล้วเราต้องดูเตรียมพร้อมบทเบิดต้องศึกษายังไงบ้าง
ต้องไปเรียนรู้อะไรไหมคะด้วยเออ
ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ นอกจากแบบคุยกับพี่ๆเพื่อนๆที่เขาเป็น
อืมอืมอืม
ว่าแบบ มันเป็นยังไงอะไรคือก็ถามเหมือนแบบ
จ้ะ
ก็เหมือนถามชีวิตปกติคนทั่วไปอะครับ
เออ
แล้วก็แบบเรียนรู้ นอกจากบทแล้วก็คือดูพวกรายการ
ครับ
ต่างๆ ที่แบบ พิธีกรเป็น LGBTQ ที่แบบเป็นคนดำเนินรายการ
อืมอืมอืม
แล้วก็ดูอากัปกิริยาดูวิธีคิดของเขา
อืม อืมอืมจ้ะฟิล์มรู้สึกถูกจับตาเรื่องนี้เป็นพิเศษไหมในหลายๆประเด็น LGBT ก็ดีเรื่องที่แตงโมเปลี่ยนตัวอะไรก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็น
นิดนึงเนาะเออ
ิดหนึ่งนิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง
เออการในการทำงานมันมีความเกรงไหมลูกหรือว่ายังไง
เกรงไหมเกรงไหมไม่เกรงครับ
อืม
แต่ว่า เหนื่อยไหมเหนื่อย เพราะว่า
อารมณ์เยอะ
ด้วยความที่เรื่องนี้ เราไม่เคยรับบทเป็น LGBTQ เราก็จะไม่เข้าใจว่า คนที่เขาเป็น LGBTQ เขามีความรู้สึกอะไรคิดอะไรอยู่อะไรแบบเนี้ยครับ
อืมอืมอืมซึ่งการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างสำหรับเรา รู้สึกถ่าย
ช่วงแรกๆยากครับยอมรับเลยว่ายากมาก
เออ
แต่ว่าพอจูนอินกับตัวละครได้คือเข้าใจตัวละครมันก็ ผมก็คือคนหนึ่งคนนั่นเอง
อืม
คือมนุษย์ธรรมดาทั่วไปหนึ่งคน
คิดว่าอะไรที่ยากที่สุด พอได้เล่นจริงพอได้
ด้วย เรื่องที่มันเกิดในยุคพศ ประมาณสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
แล้วเราเป็นลูกชายคนโตของตระกูล เราต้องสืบทอดแล้วเราเป็น
จ้ะ
LGBTQ ซึ่งในยุคสมัยนั้นยังไม่เป็นที่ยอมรับ
เออ
มันก็จะถูกกดดันในหลาย
อ๋อ
ๆ อย่างมาก ๆ
อืมอืมอืม love scene ยากไหมจ๊ะ
เข้าประเด็นเลยนะ เอาตรงๆเลยแบบไม่อ้อมค้อมไม่แบบ
เออ love scene ไม่เอาหรอก มันยากเออมันเขินไหมยากไหม
พอแล้ว
love scene
ช่วงแรกๆก็นิดนึงครับ
เออ
ช่วงแรกๆที่แบบเรายังไม่เข้าใจตัวละครทั้งหมดก็จะมีความ เคอะเขินนิดนึง
เออ
แต่พอเขาจะพอเราเป็นตัวละครได้แบบ100%แล้วมันก็ ไม่เขิน
มีอะไรที่เป็นจริงบ้างจับจริงจูบจริงหอมแก้มจริงอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าไปดูในละครดีกว่ามั้งพูด spoil ไปขนาดนี้เดี๋ยวคนจะไม่ด
เออแตู่มันก็มีจริงอยู่บ้างเนาะ
ก็มีครับมียอมรับว่ามี
อ่าอ่ะโอเครอดูเรื่อง
อ่ะ
ทีม
งั้นก็ฝากคุณชายหน่อยฝากคุณชายหน่อย
ครับ ก็ฝากติดตามละครคุณชายด้วยนะครับคือนอกจากจะเป็นการที่ผมพลิกบทบาทมารับบทเป็น LGBTQ แล้ว
อืม อืม
ยังมีนักแสดงมากฝีมือไม่ว่าจะเป็นพี่แท่ง
จ้ะ
พี่ป๊อกพี่เป้ย
ครับ
พี่กิ๊ก พี่เต๋า พี่หญิง แล้วก็คนอื่นๆอีกมากมายละครแบบเข้มข้นมาก
อืม
ไม่อยากให้พลาดจริง ๆ สนุกมาก
อืม จ้ะอ่า
อ่ะกับเรื่องปรางเพราะว่าด้วยความที่
ประเด็นประเด็น
ค่ะเข้าประเด็นเลยมา
แบบเล่นกัน
ถูกโยงถูกโยงจ๋า
เข้าประเด็นเลย
ด้วยความที่เล่นกันล่าสุดเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็เลยว่าแบบเราช่วยดูแลหัวใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อะไร
ช่วยดูแลหัวใจช่วงที่เขาอาจจะว่างๆในตอนนั้น
ช่วยดูแลหัวใจ ครับ
จริงๆทราบไหมคะณตอนนั้น
ก่อนหน้านี้ทราบข่าวบ้างไหมว่าเราตกเป็น
ทราบว่า
เขามีปัญหา
ข่าวกับ
ทราบข่าวครับ
กัน
เรารู้สึกยังไงบ้าง
อืม
ก็เป็นเรื่องปกติก็เราทำงานด้วยกันเราสนิทกัน แล้วก็เขาก็มีข่าวพอดี
อืม
มันก็ไม่แปลกที่เราจะถูกโยง
อืม
ถูกจับตามอง ก็เป็นเรื่องปกติ
ฟิล์มซีเรียสไหมฟิล์มซีเรียสไหมส่วนตัว
ส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสครับ
เออ
ผมรู้สึกว่า ก็เป็นปกติอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไร
อืมอืม
แต่วันนี้ปาเขาก็ให้สัมภาษณ์มาแล้วว่า
แล้ว ขอเออว่าขอโทษด้วย
ขอโทษทุกคนไม่ได้เกี่ยวข้องที่ตกเป็น
อืม
ที่โดนลากมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ฝั่งปางพูดอะไรกับเราบ้าง
อะไรนะฮะ
คุยกันไหมคะหลังจากที่เป็นข่าว
ก็มีบ้างครับมีบ้างก็เข้าใจเขาตั้งแต่แรกแต่บอกเลยว่า ก็ไม่ได้มีอะไรจริงๆ
อืมหลายคนจะมองว่าฟิล์มมาดามใจในช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความที่สนิทกันมากกว่าเราเล่นกันเหมือนเป็นพี่น้องกันอ่ะคือมันเรา
เออ
คือด้วยความเป็นพระเอกนางเอกอ่ะจะผมรู้สึกว่าการที่แบบเราไม่มีกำแพงตอนเราเล่นละครเราสนิทกันมันทำให้เรากล้าที่จะเล่นเราเต็มที่เต็มร้อยทั้งสองฝ่ายมันก็ทำให้ผลงานของเราออกมาดีขอโทษครับ
อืม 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 อืมอืมอืม
มันก็ทำให้ผลงานของเราออกมาดีคือ
เออ
ผมก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสกับข่าวสักเท่าไหร่เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันก็ต้อง
อืมอืม อืม
ถูกโยงเป็นเรื่องปกติ
ช่วงที่เป็นข่าวว่าเราเห็นปางเจอปางเขามี
เออ
จริงๆนะตอนนั้นแบบ
แสดงออกเศร้า
ว่ามีอาการอะไรไหมที่เราแบบเป็นห่วง
มีอารมณ์เศร้าหรืออะไรยังไงไหมคะ
ไม่เลยครับพี่ปางก็เป็นปกติทุกอย่างเลย
เออเขาปรึกษาเราเรื่องตรงนี้บ้างไหม
อันนี้ มีพูดบ้างนิดหน่อยนิดหน่อย
เออ
แล้วเราให้กำลังใจยังไงบอกเขาว่า
ก็บอกเขาว่าก็พี่เลือกอะไรก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพี่
อืมอืม
แสดงว่าเขาค่อนข้างเชื่อใจเราเลยใน
ไว้ใจเราเหมือนกันนะ
ไว้ใจเราถึงขั้นได้
การที่เขาจะปรึกษา
มีการพูดคุยเรื่องนี้กันอะไร
ผมก็ทำงานด้วยกันเนาะมันก็ผมว่ามันแปลกเหรอแปลกไหม
บางคนอาจจะไม่พูดเลยเพราะเป็นเรื่องส่วน
เออ
ก็
แต่อันนี้จะ
เขานิดหน่อยครับไม่ได้ลงลึกอะไรเยอะมาก
นิดหน่อย
ก็มีพูดบ้างนิดหน่อย
เขินไหมเวลาคนแซวว่าเป็นมือที่โดนโยงอ่ะมันแบบ
ผมว่ามันไม่ควรเขินนะ
รู้สึกซีเรียส ไม่ไม่ไม่พี่ถามผิดมันซีเรียสไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสครับเพราะว่าเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าเราไม่ได้
เออ เออ
เข้าไป
มีตรงนั้น
ในความสัมพันธ์แบบนั้นในความสัมพันธ์แบบนั้นดีกว่าคือเราเข้าไปในความสัมพันธ์แบบเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
เออ เออเออเออ อืม อืมอืม
เราคือเราบริสุทธิ์ใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ค่ะเออ
เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรกับข่าวนี้
เอออย่างช่วงที่แบบว่าอาจจะมีคอมเมนต์เล่นๆกับพี่ปรางใต้รูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนอาจจะแบบยิ่งโยง
ต่อไปเราจะระวังไหมคะเรื่อง
เออมันคนอาจจะแบบต้องระวัง
มันจะเกรงทำให้
ผมว่าคอม
ขึ้นไหม
เราเกรงมากขึ้นไหม
เมนต์ผมถ้าใครตามอ่านจะรู้ว่าคือ เราบริสุทธิ์ใจมากเรา pure มากที่
เออ
จะเข้าหาเขา
อืม
คือเป็นเหมือนเพื่อนพี่น้องแบบเป็นคอมเมนต์กวนๆมากกว่ามันไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นจริงๆใช่
อืมอืม ไม่ได้มีนัยยะอะไรเออเออเพราะจริงๆเราเหมือนจริงๆเราคนอาจรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ชอบชื่นชอบพี่ปรางอยู่แล้ว
ก็ชื่นชอบจริงๆครับ
มันก็เออ <laughs> มัน
หมายถึงว่าแบบเราปลื้มเขาด้วยความสวยของเขาแต่คือ
เบิ่มเออ
ผมอย่างที่ผมบอกไปคือผมเข้าหาพี่ปรางด้วยความสัมพันธ์ที่เป็นพี่น้องกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า
อืมอืมอืม
เป็นแบบนี้มันดีที่สุด
อืม
แล้วถ้าในอนาคตล่ะคะ มีโอกาสไหมเป็นไปได้ไหม
โอ้ในอนาคต ผมว่า มันเป็นเรื่องของอนาคตจริงๆอ่ะแต่ว่าทุกวันนี้มันเป็นความสัมพันธ์แบบพี่น้องจริงๆแล้ว
อืม
มันสบายใจที่มันเป็นแบบนี้จริงๆผมว่าเป็นแบบนี้ตอนนี้มันดีที่สุดแล้ว
เออ
อ่ะ
อนาคตเรื่องของมัน
ฟิล์มเคลียร์ชัดไม่มีอะไรเกี่ยว
ไม่มีอะไรจริงๆครับไม่มีอะไรจริงๆ
ที่พี่ปางเขาจะบอกว่าหลายคนที่มาโยงเนี่ยเขาเกรงใจมากๆที่ต้องออกมาเป็นข่าวเขาอยากจะบอกอะไรกับพี่ปางไหม
อันนี้จริงๆก็เคยพูดกันไปแล้วเพราะว่าแบบเวลาเล่นละครด้วยกันเราก็มีพูดกันบ้างเขาก็เหมือนเขาก็มาขอโทษอะไรแบบเนี้ยซึ่งเราก็บอกเขาไปว่า
เออ อืม
คือเราไม่ได้โกรธอะไรคือ
ค่ะ
ผมอยู่ support พี่อยู่แล้วแค่นั้นเลย
อืม
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมันต้องพูดอะไรอ่ะ
มันสบายใจ
ก็สบายใจครับสบายใจไม่ได้โกรธอะไรเขาจริงๆ
พอมีคนจับตามองอะค่ะหลังจากนี้เราจะเกรงไหมในการเข้าหาหรือพูดคุยกับปรางอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมว่า สิ่งที่ผมทำมันก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วก็ไม่เกรงนะ
อืม
ไม่เกรงต้องเกรงเหรอ ผมต้องเกรงไหม
<laughs> เออสบาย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 
ก็สบายสบายเป็นตัวเองเพราะว่าเราก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว
ถ้าอนาคตมันพัฒนาได้ก็ให้มันเป็นเรื่องธรรมชาติอย่างนี้ไหม
มัน
<laughs>
ทุก ผมไม่อันนี้ตอบไม่ได้จริงมันเป็นเรื่องของอนาคตอะแต่
เออ เออ
พูดได้แค่ว่าณวันเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยเราเป็นพี่น้องกันแบบ บริสุทธิ์ใจจริงๆอะแล้วมันก็ดีอยู่แล้วก็
จ้ะ
ขอเก็บความสัมพันธ์แบบนี้ไว้ดีกว่า
อืมจริงๆเวลาทำงานด้วยกันด้วยความที่ปลื้มเขาอยู่แล้วมีซีนเขินหรือว่าทำให้เราหวั่นไหวหรืออะไรยังไงบ้างไหมครับ
เขินไหม
เออ
ก็มีครับแต่ว่าเขาไม่เคยเชื่อผมเลย เขาไม่เคยเชื่อผมเลยด้วยความที่ผมเข้าหาเขาแบบนี้ด้วยมั้งแบบเป็นพี่น้องกันอะมันมีอะไรก็พูดกับเขาตรงๆ
อืม อืมอืมก็ไม่ได้หวั่นไหวอะไรก็คือแบบการทำงานอย่างหนึ่ง
ก็คือเป็นการทำงาน
อืม
แบบ100%จริงๆเป็นพี่น้องกันแบบ100%จริง
จ้ะ
แล้วปรางน่ารักตรงสเปคไหมคะ
สรุปว่าเคลียร์เนาะไม่มี
ๆอะไรนะครับ
ปรางน่ารักยังไงบ้าง
ปรางน่ารักตรงสเปคไหม
น่ารักไหมสเปคเหรอ
เอาถามเผื่อไงถามเผื่ออนาคต
พอ
สเปคทุกคนอยู่แล้วเนาะ
แก่แล้วเริ่มไม่มีสเปคแล้วล่ะ
โอ้ย
แต่ถามว่าสวยไหมสวยสวยมาก
อ่า
สวยครับ
ก็คือเคลียร์ชัดเนาะไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรจริงๆครับ
โอเค
น่ารักขอบคุณค่ะ
เคลียร์กันนะ
ช่องวันตอบคำถามสุดท้ายนะคะ
อ่ะจริงๆเคลียร์จริงๆว่าแบบเราบริสุทธิ์ใจ
เออ